ครับผมวันนี้นะครับ ผมจะมาทดลองนะครับ M100 กับ ผงชูรสนะครับ เพื่อที่จะ มาเร่ง รากนะครับให้ ต้นบอนสีนะครับ แล้วก็ ให้ใบเขานะครับ แล้วก็ลำต้นแข็งแรงนะครับ ซึ่ง ผมย้ายมานะครับ <laughs> ย้ายมาจากต้นแม่นะครับ แล้วทีนี้ตอนที่ย้ายมาเนี่ย มันต้องใส่รถมานะครับ รถ มอไซค์นะ พอดีผม เอายางรัดนะครับ รัดตรงนี้นะครับ ด้วยความที่ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ต้นนี้ก็ไปเลยนะครับ ไปเลย ส่วนต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นฮกหลง กระถางนี้ฮกหลง ก็ ไปแล้วเหมือนกัน นะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ เหี่ยวนะครับ เพราะว่า ยาง รัดตรงนี้นะครับ ลำต้นเขาเลย ตายนะเลยเน่าไปเลยเนาะ ผมก็รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ก็เลยเอายางรัด ตรงนี้นะครับ ทั้ง3ต้นเลย สุดท้ายก็ <laughs> สภาพอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยว มาลองผสม M100 กับผงชูรส กับน้ำประมาณ ครึ่งคุถังนะ ประมาณเกือบ10ลิตร 5-6 ลิตรนะ ผงชูรสเนี่ยประมาณ 1ช้อนโต๊ะ โอเค M100 M100 นี่ก็ เขาใช้กันประมาณฝาหนึ่ง ต้องลองฝาหนึ่งก่อนเนาะ เห็นว่า ถ้าปลูกแรกเนี่ย เขาจะให้ใช้ อันนี้นะ M100 กับน้ำประมาณ 6-10 ลิตร แล้วก็ รดน้ำนะ อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ค่อยผสมไอ้ผงชูรส ใส่เข้าไป มันจะช่วยเรื่องของ รากนะครับ แล้วก็ ให้น้องแตกกอเร็วนะครับ อันนี้ก็ หน่อเขา ยังมีหัวอยู่นะ แต่ว่าลำต้นตายไปแล้ว เพราะยางรัดนะครับ เอานี่เลย ลดลงไปเลยฮะ เดี๋ยวดูประมาณสัก 3 วัน 3 วัน ว่า เขาจะ งอกขึ้นมาหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่งอกก็แสดงว่าเน่า เดี๋ยวดูต้นนี้ก็น่าจะอีก ไม่กี่วัน น่าจะ เหี่ยวแล้วก็ ตาย แต่หัวน่าจะยังไม่ตายนะ เรามีต้น เหลือ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 3 วัน นะเดี๋ยว มาดูกันว่า ไอ้ผงชูรสเนี่ยกับเอ็มร้อย <laughs> มันจะ ทำให้ ต้นบอนเราเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่ามัน รากแข็งแรง รากเกาะเร็วนะครับแตกเร็วแตกกอเร็วนะครับลำต้นก็แข็งแรงนะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 3 วันมาดูกัน โอเคครับ